หลายรอบหลายรอบหลายรอบอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นในส่วนของการ insert ตัวหนังสือเข้าไปเพื่ออธิบายคลิปวิดีโอของพวกเรานั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการใส่คำอะไรลงไปในตัวของ มิวสิกวิดีโออ่ะถ้าเป็นมิวสิกวิดีโออ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างมิวสิกวิดีโอให้นะคะมิวสิกวิดีโอแต่มันคุ้นหน้าคุ้นตามากเลยนะ ถ้าเป็นมิวสิกวิดีโอเนี่ย สักเพลงสักเพลงแล้วกันสักเพลงแล้วกัน เดี๋ยวนี้ดิฉันก็ไม่ค่อยฟังเพลงด้วยดิ มีป่าวะอันนี้มีไหม
โอ้ย
เนื่องจากว่าตัวพรีเมียมของดิฉันได้หมดอายุลงไป ลักษณะจะประมาณนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเปิดก่อน
You will never be alone.
จะสังเกตเห็นว่าคือโอเคใช้เป็นลักษณะเป็นภาพเคลื่อนไหวน้อยๆ แล้วก็ insert ทำไมคะ insert คำ insert คำในส่วนของเนื้อร้องอะไรพวกนี้เข้าไปนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ หลายๆคนทำได้หลายๆคนอาจจะยังอยากรู้ว่าวิธีจะ insert เข้าไปให้มันเป็นอย่างเงี้ยจะทำยังไงบ้างนะคะ
ง่ายนะอาจารย์แต่ปวดหัว
ใช่
คือเราต้องใส่ให้เป๊ะเราต้องใส่ก่อนที่มันจะร้องจริงๆประมาณ 0.5 วิอ่ะ
No, I won't do wrong. Hold on. I know no matter where I go.
อืม
4 years, no call. Now you're looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your
โดยประมาณจะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้ในส่วนของการตัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ พวกเราอาจจะไปเลือกเพลงมาทำเป็นคล้ายๆ feel เดียวกันกับอันที่ครูให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ หรือว่าจะเป็นในลักษณะของการเอาหลายๆคลิปมาต่อๆกันนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปสิ่งแรก ที่พวกเราจะต้องมีเลยคือแน่นอนค่ะเพลงที่เลือกมาพวกเราจะต้องทำไมคะจะต้องร้องได้รู้จักเนื้อเพลงมันหน่อย เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่ต้นบอกเวลาเรา insert ตัวหนังสือเข้าไปอ่ะ มันจะต้องมี gap ของมัน คือเราไม่สามารถที่จะแบบโป๊ะลงไปได้เลยในช่วงเวลาเดียวกัน
เราต้องชินกับเพลงในระดับหนึ่งเลยอะ
อ่ะ ใช่ ไม่งั้นพอเวลา insert เข้าไปปุ๊บมันจะค่อม อ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะ แต่เดี๋ยวของครูเนี่ยครูจะตัดไปใส่เป็นคลิปวิดีโอรูปของครูจะใส่เป็นลักษณะของคำอธิบาย หรือว่าอยากให้ทำให้ดูเป็น MV แต่มันเหมือนกันแหละมันเหมือนกันแหละเดี๋ยวขอแชร์หน้าจอแป๊บนึงนะ
อาจารย์แต่ว่าวิธีของผมคืออย่างนี้อะคือเวลาแบบเราใส่ภาพกับใส่เพลงเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยพอจังหวะที่เพลงมันร้องแบบเสียงเขาร้องแล้วกับเสียงดนตรีอ่ะ แล้วคราวนี้พอเขาร้องแล้วเขาเป็นช่วงผมจะแบ่งช่วงนั้นออกเพื่อใส่เป็นช่องเว้นว่างให้เรารู้ว่าตรงเนี้ยเราต้องใส่คำว่าอะไร
ต้นใช้วิธีเดียวกับครู
ใช่เพราะว่าเราจะกะง่ายเพราะถ้าแบบเราไม่ได้กะเราไม่ได้ตัดช่องออกแล้วเราใส่ลงไปเลยแล้วมันจะเพี้ยนใช่
ต้นใช้วิธีเดียวกับครู เรากะไม่ถูก เพราะฉะนั้นพอเราตัดตรงคำที่จะพูดอ่ะพอเราตัดตรงนั้นปุ๊บอ่ะมันจะเอาหัวอ่านวางมันจะโป๊ะตรงนั้นได้เลย
ใช่ แต่เราพอเราตัดช่องช่องช่องแล้วมันจะลงพอดีช่องมันแล้วเราก็ขยับให้มันเข้าเซตมันแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ ถูก แต่ตัว KineMaster คือไม่ต้องขยับค่ะคือมาแบบง่ายๆเลยแค่หัวอ่านอ่ะคือถ้าหัวอ่านตรงตำแหน่งอ่ะ insert ตัวหนังสือเข้าไปก็คือจบเลยอ่ะมาค่ะมาค่ะตอนนี้ทุกคนเห็น หน้าจอเหมือนจะเห็นหน้าจอของครูแล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไม KineMaster อ่ะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ดิฉันถูกลูกบังคับให้ตัดให้นะคะ นางไปรีวิวอะไรมามุ่งมาม่าอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วนางก็แบบว่าแม่ขาตัดคลิปให้หนูหน่อยค่ะดิฉันก็ต้องมานั่งตัดให้นางนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยว play ตัวเต็มให้ดูคร่าวๆไม่ได้จะอวดคลิปแต่จะ play ให้ดูก่อนว่าจะประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะตัดคลิปปกติเนี่ยแหละที่พวกเราทำกันนะคะคราวนี้จะเห็นได้ว่าคลิปของครูอ่ะมันไม่มีอะไรคะ ไม่มีตัวหนังสือเลยเห็นไหมไม่มีตัวหนังสือไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวครูจะมาใส่ตัวหนังสือลงไปในคลิปวิดีโอของลูกครูนี่แหละนะคะสิ่งที่พวกเราจะต้องทำส่งครูก็จะประกอบไปด้วย title เนี่ย title ก็คือหน้าแรกอันเนี้ย title ก็คือหน้าแรกอันนี้ก็จะเป็นชื่อนามสกุลของเป็นชื่ออย่างเดียวก็ได้ค่ะขอเป็นชื่อกับเลขที่ก็ได้เหมือนเดิมขอเป็นชื่อกับเลขที่นะคะแล้วก็อาจจะเลือกคลิปวิดีโอ ง่ายๆมาสักเพลงหนึ่งนะคะมาสักเพลงหนึ่ง แล้วก็หรืออาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่เราใส่คำอธิบายลงไปก็ได้นะคะใส่คำอธิบายลงไปง่ายๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอครูฟังเสียงก่อน ว่าอันนี้มันมีอะไรบ้าง หอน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  ขอโทษ ขอโทษ เราขอโทษ ทำไมเปิดเสียงแล้วมันไม่ดัง เดี๋ยววันนี้นะคะใส่เป็นตัวหนังสือใส่เป็นตัวหนังสือลงไปนะคะวิธีการใส่ตัวหนังสือลงไปในเจ้า KineMaster ก็เหมือนเดิมเลยค่ะตัว layer นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอักษรให้ในส่วนของตัวอักษรนะคะคลิกที่ตัวอักษรเลยอันนี้สวัสดีค่ะก่อนเลยคำแรกเนาะสวัสดีค่ะก่อนเลย จะพิมพ์สวีดัต คราวนี้นะคะตัวหนังสือเนี่ยเรามาตั้งให้มัน ดูสวยงาม ก็เลือกเอาเลยค่ะเลือกเอาฟอนต์ที่เราโอเคเลย อันนี้เหมือนภาษาอันนี้เลยอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อาจารย์มันฟอนต์ภาษาลาว
ใช่ไหมใช่ไหม
เออไทยๆหน่อย
ภาษาไทยแท้มาก ลูกสาวดิฉันเป็นสาวไทย อันนี้แหละ เนาะดูมีอะไรหน่อยนะคะอ่ะปึ๊บคราวนี้เราจะให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยมันยาวไปถึงแค่ไหนอ่ะลองดูตั้งยาวๆเลยนะตั้งยาวๆเลยแล้วลองกดเพย์ดู มันก็จะเลยแล้วเห็นไหมคะความยากของการวางคำพูดก็คือแค่นี้ในส่วนของการใส่คำอธิบายหรือว่าอะไรก็ตามมันยากสุดก็คือตรงที่มันใส่ให้มันตรงกับที่เราพูดคราวนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องไปอยู่ตรงไหนคะ มันจะมีแค่นี้ประมาณสักแค่นี้เองเนี่ยใช่ไหม
อาจารย์แต่ว่าตอนผมทำของผมอ่ะผมขยายเข้าไปละเอียดจนแบบว่า ละเอียดยิบเลยอะ
เราก็ลองกดเพย์ดู สวัสดีค่ะแล้วก็มันก็จะหายไปเห็นไหมคะเราก็เลือกให้มันทำไมคะให้มันพอดีกันกับช่วงคลิปวิดีโอที่เราพูดนะคะ แต่ตอนนี้ครูไม่เข้าใจว่าทำไมครูเปิดฟังจากอันนี้เปิดไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอครู
อาจารย์เปิดไมค์ก่อน
ขอโทษ เราก็จะตกแต่งให้มันได้ตำแหน่งที่มันโอเคหน่อยนะคะ ในส่วนของการใส่คำอธิบายอ่ะแน่นอนแหละว่ามันจะเป็นคนละ feel กันกับใส่คำพูดที่มันเป็นทำไมคะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรวะ edit ให้มันดูน่าสนใจ อันนี้มันเหมือนเป็นคำอธิบายเป็นคาราโอเกะมันก็ต้องชัดนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ที่สำคัญฟอนต์สี นะคะ ลักษณะของตัวอักษรก็สำคัญค่ะ คราวนี้พวกเราก็ลองตกแต่งดูว่าจะเอาประมาณไหนนะคะ ซึ่งครูไม่ใช้สีดำแน่นอนแหละ อ่ะดูซิว่าสีเอาสีอะไรดี เอาสี เหลือง ให้มันโดดเด่นนะคะ ให้มันโดดเด่นอ่ะ คราวนี้ครูเอาไว้ตรงนี้
อาจารย์หนูไปอนามัยแป๊บนึงนะ
อะไรนะคะ
หนูไปอนามัยแป๊บนึงนะ
จ้า อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะ ทำแบบเนี้ยซ้ำๆหลาย ๆ อันก็ได้นะคะทำอย่างนี้ซ้ำๆหลาย ๆ อันก็ได้ เมื่อเราเลือกทำการเลือกตัวหนังสือที่เราโอเคที่จะใช้ทั้งคลิปวิดีโอเนาะเพราะว่ายังไงมันก็เหมือนกันอะเราไม่จำเป็นจะต้องมาทำไมคะมาพิมพ์มาเลือกทุก ๆ ครั้ง เลือกตัวฟอนต์อะตัดตัวรูปแบบต้องมาเลือกขอบสีม่วงต้องมาเลือกตัวหนังสือสีเหลืองทุกครั้งใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการคัดลอกค่ะ ไปที่ตรงนี้นี่ตรงนี้ นะคะ อันบนเนี่ยจุด3จุดนะคะ ริมซ้ายมือจิ้มจึ๊กเข้าไปมันจะมีคัดลอกค่ะ เราก็คัดลอกเลย พอคัดลอกเราจะได้ฟอนต์เดียวกันเห็นไหมเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเลย2อันที่พวกเราเห็นอันเดียวเพราะว่ามันทับกันอยู่นะคะ ที่พวกเราเห็นอันเดียวเพราะว่ามันทับกันอยู่ เราก็ ปึ๊บ กดไปดู กดผิด นี่มันก็จะมาคัดลอกมาเลยจะใช้กี่อันก็คัดลอกมานะคะ แล้วก็ลากไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการจะวางคราวนี้อย่างที่ เดี๋ยวครูจะแบ็กกลับก่อน อย่างที่เพื่อนบอก ใครกดยกมือ อย่างที่เพื่อนบอกว่ามันยากตรงที่ว่ามันจะต้องทำไมคะมันจะต้องวางให้มันเหมาะสม ให้มันเหมาะสมเนี่ยวิธีการที่ครูใช้ประจำใช้บ่อยสุดเลยก็คือแยกหัวอ่านมันก็คือใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เนี่ยตัดแยก นะคะ ตัดแยกตัวนี้แล้วครูจะเลือกแยกที่หัวอ่านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเลือกก่อน ตัดแยกที่หัวอ่านเนี่ยคำสั่งนี้คำสั่งที่3พอแยกปุ๊บมันจะได้แบบนี้เลย มันจะแยกออกเป็น2คลิปใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยพอเวลาเราวางอ่ะเราวางให้มันช้ากว่าตัวคลิปอ่ะสักประมาณ2วิ มันจะกำลังดีค่ะ ขยายเอาก็ได้นะลูกขยายเอาก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อน เดี๋ยวขอครูฟังเสียงแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยลูกครูเขาจะบอกว่าทุกคนคะต้องกินผักด้วยนะคะทุกคนคะต้องกินผักด้วยนะคะ ถามตัวมันนะมันกินไหมมันไม่กินค่ะ มันไม่กินผักนะคะ แต่มันเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนกินผักด้วย ก็เวลาที่ตัดนะคะ ลอง play ดูเหมือนที่ครูทำเมื่อกี้นี้ค่ะ ลอง play ดูว่าในช่วงเวลาไหนที่เราจะต้อง insert คำไหนเข้าไป พอเราเจอช่วงเวลานั้นแล้วอ่ะเราอาจจะใช้วิธีที่ครูบอก คือตรงเนี้ยเดี๋ยวครูจะใส่คำว่าเพื่อนๆคะที่ลูกครูพูดเพื่อนๆคะอย่าลืมกินผักด้วยนะคะอ่ะเราก็มา เลือกตัวคลิป
อาจารย์ต้องลองใช้แบบเดียวกับพี่ผม พี่สาวนะพี่สาว ทางญาติเขาไอ้นี่เขาเอาพวกผักพวกอะไรเงี้ยมาชุบช็อกโกแลตนั่นก็โรยน้ำตาล แล้วเด็กมันกินนะ
มันไม่กิน มันกิน มันไม่กินใช่ไหม
ไม่เด็กเด็กกินนะ
เด็กกินใช่ไหมเดี๋ยวลอง
กิน
เพราะว่าล่าสุด
แต่ว่าผม บอกพี่ไปว่าเปลี่ยนจากที่เด็กภูมิต้านทานน้อยกลายเป็นฟันผุแทน ก็มันโรยน้ำตาลเงี้ยมันชุบช็อกโกแลตเงี้ยโอ้โห
นั่นแหละแต่วิธีนี้จะใช้กับลูกครูไม่ได้ผล เพราะว่าเขาไม่กินหวาน เขาหวานนิดหวานหน่อยมันแหยะเลย
เอา
มันไม่เอาเลย
อาจารย์งั้นอาจารย์ต้องให้น้ำปลาเขาแล้วแหละ
น้ำปลาแทนเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวพอเราได้จังหวะช่วงที่เราต้องการจะตัดใช่ไหมคะ เราแยกที่หัวอ่านเลย แยกโชกลงไป คราวนี้เราจะได้ท่อนที่เราจะ insert คำ insert คำลงไปแล้ว คราวนี้อย่างที่บอกค่ะ เราอาจจะขยายซะหน่อย เดี๋ยวก่อนเลื่อนก่อนอ่ะ ตรงนี้เราจะเอาตรงนี้ใช่ไหมเราก็อาจจะขยับมาสักนิดนึงอ่ะสักประมาณสัก2 วิ 3 วิแล้วก็ใส่เป็นตัวหนังสือลงไปค่ะ มาแล้วเพื่อนๆคะอย่าลืมกินผักนะคะ เวลาฉันพิมพ์คำนี้แล้วฉันก็หมั่นไส้ มันบอกคนอื่นให้กินผักแต่ตัวมันไม่กินผัก นะคะเวลาใส่เข้าไปตรงนี้เราก็มาเลือกอีกว่าเขาพูดแค่ไหนอ่ะพูดแค่ประมาณถึงตรงไหนอ่ะตรงนี้หรือเปล่า ประมาณนี้แหละ เราก็มาเลือกตัวหนังสือของเราอะค่ะว่าให้มันจะแสดงผลอยู่บนหน้าจอนานแค่ไหนก็น่าจะประมาณนี้ นะคะ อ่ะ โอเคไหม มีแค่นี้เองใส่คำอธิบายลงไปง่ายไหมคะ ง่ายไหม ง่ายนะ อ่ะ จะถามพวกเราว่าจะสัปดาห์นี้จะทำงานส่งครูไหมหรือจะยกยอดไปเป็นสัป